สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิว tarp ของ flysheet ไทยรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารุ่นนี้มีคุณสมบัติเด่นอะไร และเหมาะกับการใช้งานแบบไหน ก่อนอื่นผมขอเริ่มจากการปิดเต็นท์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพชัดๆว่าถ้าเราจะใช้งานจริงจะเป็นลักษณะยังไง หลังจากนั้นผมจะกางให้ดูทีละขั้นตอนว่า tarp รุ่นนี้ใช้งานได้สะดวกแค่ไหน วิธีปิดก็ง่ายมากครับ เราก็แค่เอายางยืดมาคล้องกัน แล้วใช้ปมของสายเป็นตัวล็อก เพียงเท่านี้ก็จะช่วยให้ flysheet เข้าที่ไม่หลุดง่าย และยังสะดวกเวลาจะกางออกมาใช้ด้วยครับ เมื่อเสร็จแล้วร่างที่สมบูรณ์ก็จะประมาณนี้ครับ กันฝนได้สบาย เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูตอนเริ่มต้น ก่อนที่จะกาง tarp กันนะครับ ในถุงก็จะมีเชือกสำหรับผูกกับต้นไม้มาให้สองเส้น มีเชือก zipline พร้อมกับตัวรั้งเชือกสำหรับปรับความตึง ติดมาให้เลย แล้วก็จะมีถุงกระดูกงูสำหรับเก็บ tarp มาให้ ครบชุดพร้อมใช้งานครับ วิธีกางเริ่มจากเกี่ยว carabiner ที่ถุงเข้ากับเชือกที่ผูกกับต้นไม้ จากนั้นก็ค่อยๆ คลายม้วน tarp ออก ที่ปลาย tarp ก็จะมี carabiner มาให้ด้วย เราก็เอาไปเกี่ยวกับเชือกผูกต้นไม้ได้เลยครับ เมื่อเราขึงเชือกให้ตึงแล้ว ก็ทำการแกะถุงกระดูกงูแล้วดึง tarp ออกมา เนื่องจากมีจุดผูกหรือ tie out points ถึง 18 จุด ทำให้เราสามารถกางได้หลายรูปแบบมากกว่าทาร์ปทั่วไป ลักษณะทาร์ปแบบนี้เขาจะเรียกว่า Super Tarp เหมาะกับสายแคมปิ้ง trekking bushcraft survival เชือก rip line จะติดมากับตัวทาร์ปเลย ทำให้สามารถรับแรงลมและแรงตึงได้ดีมาก เวลามีลมพัดแรงๆ ทาร์ปก็ยังคงตึงและมั่นคง ไม่เสียรูปทรงครับ ที่มุมทาร์ปแต่ละจุด เขาจะมีสายยางยืดผูกติดมาให้ด้วย ข้อดีคือช่วยซับแรงดึงไม่ให้ผ้าทาร์ปตึงจนเกินไป เวลามีลมแรงผ้าก็จะยืดหยุ่นตามแรงลม ลดโอกาสที่ผ้าจะฉีกขาดครับ ผ้าด้านนอกจะใช้วัสดุไนลอน 30D Ripstop เป็นผ้าที่มีโครงสร้างเส้นใยไขว้เป็นตารางเล็กๆ ทำให้ผ้ามีความเหนียว แข็งแรง ทนแรงลม และทนต่อการฉีกขาด ผ้าด้านในเคลือบกันน้ำ เวลาใช้งานนานๆ หรือพับเก็บชื้นๆ จะเสี่ยงที่สารเคลือบเสื่อม การดูแลควรตากให้แห้งสนิทก่อนเก็บ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ